ยางยนควร
ไม่ได้กดดิฟแล้วว่ะ
ได้ยางจนควร เดี๋ยวบ่าวอีจะพาขึ้นเขาน้องเสม็ดพี่น้องหรือว่าเขาช่องตะโกนั่นเอง ตั้งอยู่ไอ้สาแก้วพี่น้องลอยต่อบุรีรัมย์ ขึ้นไปวิทย์นี่ก็เป็นจังหวัดบุรีรัมย์นี่พี่น้องตอนนี้เฮายังอยู่เขตสาแก้วอยู่แม่นบ่ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ฟังอยู่ทางสาแก้วถ้าบ่าวอีเว้าผิดเด้ออาจังไดก็คอมเมนต์บอกบ่าวอีเด้อบ่าวอีเข้าใจว่าตอนนี้บ่าวอีอยู่ฝั่งสาแก้วอยู่เด้ขึ้นไปฮอด ฮอดไอ้เลื่อยเขาขึ้นไปจังเป็นเขตจังหวัดบุรีรัมย์ บ่ได้เซกรถหรอกพี่น้องย่านฝนตกแห้งฝนกำลังตกฟ้าวขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นบ่ได้ โอเคไปกันเลยเพราะว่ารถเฮาว่าหนักแห้งเฮาก็ จอดเซกมาแล้วพี่น้องตอนออกมาจากไอ้โรงงานเนาะบ่าวอีผมซื้อว่ารถบ่าวอีคือยังเบรกติดก็จอดแล้วแล้วก็จอดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ก็แก๊กๆมานำทางพี่น้องเนาะ เฮาจอดเซกแล้วมุ้ยหา ไปเลยจวด สินค้ารวมรถอยู่ประมาณสามสิบสามตันครับพี่น้อง ประมาณสามสิบสามตัน บ่าวอีขึ้นเป็นรั่วๆเนี่ยโผดกาแฟป่ะ ว่าวลิ้นพันกันเดียว ว่าสิส่งขึ้นกับยานพี่น้องยานหมื่น ใครร้องบนักแหง มีรถตามมาหรือเปล่า นี่ข้าเจ้าคอยลงเลยพี่น้องข้าเจ้ายานหมื่น เพราะว่าฝนตกลิ่นๆซ้ำเนี่ยกำลังหมื่นดีได้เนี่ย ได้เปล่า อย่าว่าหมื่นไหน เกียร์สาม เรียบร้อยเรียบร้อยรถหมื่น โอ้โห ยางจนขวน
ไม่ได้กดดิฟแล้วว่ะ
ได้ยางจนขวน ยางจนขวนพี่น้องเอ้ย ยางจนขวนโอ้ เกียร์พิเศษดิพี่น้อง อ่า สอดเด็ดเลย คือเขาน้องสมิธรอบแรกของบาวอีทได้เนี่ยรุ่นยางขวนปานเลย <laughs> ก็เจ้าถามมาบ่ได้กดดีบล็อกบ่บ่ได้กดแน่เนาะเฮาส่งมาเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้แต่งตัวขึ้นเนาะ เออ คิดว่ามันสิบ่หมื่นปานเลย <laughs> ครับผม โอ้สั่นเวิร์ด เฮ็ดแล้วบ่าวอีเฮ็ดแล้ว <laughs> เฮ็ดหมูแล้วติดเป็นแถบเออ กดดีบล็อกขึ้นเกียร์พิเศษพี่น้อง ยางขวนปุ๊บถีบว่ามันดีบน้องหนึ่งอ่ะ นี่แหละพี่น้องเวลาขึ้นเขาเวลาฝนตกมันจะเป็นจังซี่แหละ รักษารอบเครื่องไว้พี่น้องอย่าให้เลื่อยพันหาเด้ เลื่อยพันหามันความร้อนที่ขึ้น พี่แท้พี่แท้ เดี๋ยวความร้อนที่ขึ้น เดี๋ยวบ่าวอีจะพาเปลี่ยนเกียร์จักหน่อยเนี่ย เปลี่ยนเกียร์ก็ยังยันมือนะพี่น้องตอนเนี้ย เดี๋ยวบ่าวอีจะเปลี่ยนจากเกียร์พิเศษมาขามใส่เกียร์สองเลย จะเพิ่งแซงในรถหน่อยก็ได้เห็นว่าจังหวะโล่งๆก็จะแซงไปพอดีรถรถบรรทุกสวนมาเนี่ย อ้าวแซงอีเพิ่นเนี่ยคือใจเนี่ยจะคือว่ายานรถบรรทุกสวนมา ไปเอาไปจ้ะ นั่นว่าบ่ล่ะเจ้าแซงขึ้นมารถที่สวนยังว่า ใจเย็นเห็นพ่นโค้งพ่นยังก่อน ถ้าเขาสวนลงมาเร็วกว่านี้จีบ่ปัวป้ากันบ่เปลี่ยนเกียร์หนึ่งอันเห็นว่าพี่น้องถกมันยังมืนอยู่ ขาลงกำลังมืนดีเด้พี่น้องซ้ำนี่ขาลง เบรกบ่ค่อยอยากอยู่เด้ทางมันมืนนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถคันนั้นเห็นบ่ เขาเจ้าคอยลงคือกันเด้พี่น้องนะ เออนี่กด ดี แอล ลงคือกัน ถ้าเฮาเหยียบขึ้นแห้งบ่ขึ้นเด้พี่น้องล้อจะฟรี เกียร์สี่ จังหวะปิด ดี แอล เนี่ยบ่ต้องเหยียบคาดกันเลยพี่น้องกดปิดได้เลย แต่ว่าอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวจะมืนอีก <laughs> เดี๋ยวจะเป็นแบบเมื่อกี้ โตใจหมดเลย ไปไอ้ไปแซงไปก่อน ลงแล้วล่ะ ผู้ใดอยู่ต่อท้ายผมอยู่แต่มีก็แซงก็ก่อนได้เด้อ เดี๋ยวจะเปิดไฟเดียวให้แซงดอกแต่จังหวะแซงได้นะ รักษารอบเครื่องไว้พี่น้อง เรามาติดรถ ติดรถบรรทุกคันข้างหน้า ข้าเจ้าคอยข่านไปพี่น้อง สองสองสองคือว่าข่านคักข่านแน่เด้อ ข่านจะได้คือข่านคักเลย เกียร์สอง การกด ดี แอล นะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอีจิวเอาสู่ฟัง เฮาต้องหยุดรถก่อนนะพี่น้องจังกด ดี แอล ได้บ่แม่นว่าแล่นไปได้กด ดี แอล ได้เฟืองเดือยมงเดือยหมูนี่สะได้พี่น้องอืม เฟืองนี่ต่อไปหาไอ้เฟืองท้ายนะพี่น้อง มันต้องหยุดรถก่อนจังเข้า ดี แอล ได้กด ดี แอล ได้นี่นี่สวิตช์ ดี แอล เนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ยเป็นกากบาทอยู่เผากลางเลยมันจะเฮ็ดให้รถขับซีพี่น้อง เพิ่นว่าไอ้ รถสองเผานี่มันจะขับเคลื่อนล้อหลังเลยพี่น้องเพิ่นว่า มันจะขับเคลื่อนเฉพาะล้อหลังล้อคู่หน้านั้นจะหมุนตามซื่อ แต่ทฤษฎีนี่ บ่าวอิดกับบ่ฮู้เลยพี่น้องเขาว่ามาบ่าวอิดยังบ่จักเลยว่ามันขับเคลื่อนเผาไร บางเทื่อมันติดลมมันก็คือจังฟรีบ่ทุกล้อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไอ้ผู้เพิ่นฮู้เพิ่นก็ว่าไอ้มันขับเคลื่อนล้อหลังเพิ่นว่า ล้อคู่กลางนั่นมันแล่นนำซื่อเวลากด ดี แอล มันยังทำงานเพิ่นว่า ก็สิแม่นคือเพิ่นว่าว่าจังได๋พี่น้อง แต่ว่าตอนกดปิดน่ะกดปิดได้เลยคือยังกดตอนไหนปึ๊บเลยรถแล่นจังซี่เดี๋ยวมันสลัดออกเองพี่น้องแต่ว่าตอนเปิดใช้งานน่ะต้องรถหยุดก่อนยังเปิดใช้งานได้ เขาเจ้าคือบ่ขึ้นเขาเจ้ายานหมื่นบ่ เอ๊ะ ขนาดรถคันนี้ก็ยังบ่ขึ้นพี่น้อง รถนี่ยังรถน้ำมันเตาอ่ะดำๆเนี่ย รถอุบลเลย เขาเจ้ายานหมื่นบ่จักพี่น้องเขาเจ้าบ่ขึ้น เพราะว่ามันเป็นเทรลเลอร์ เกียร์สองพี่น้องตอนนี้เรียนอยู่เกียร์สอง เทื่อหนาสิได้จื้อไว้พี่น้องเวลาฝนตกขึ้นเขาเนี่ยกด ดี แอล แต่งโตขึ้นมาเลยบ่ต้องส่ง เดี๋ยวจะเป็นแบบบางตอนเราขึ้นมาที่แรกเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะพี่น้องจะได้เป็นประโยชน์ต่อมือใหม่จะบ่ได้เป็นคือบ่าวอีดดีตัวใส่ของมาบ่เต็มน้ำหนักใส่ของมาเต็มน้ำหนักเฮ็ดจังไดบุนี่ สิบ่ได้ปั่นล้อยางควนอยู่หั่นอีกโดนเติบอยู่พี่น้องกว่าสิขึ้นได้ถ้ามาเต็มน้ำหนักห้าสิบตันห้าร้อย อีกอย่างหนึ่งก็สลาใจนะพี่น้องว่ารถบ่หนักแฮง เรียบร้อย ไปจังได้ โอ้ โอเค เอาเบรกหยุดจึกหรือเขาก็หยุดนำแล้วเนาะ ระทึกใจขนาดเลย <laughs> ขั้นข้างหน้าเราไปจากไหนเราขึ้นบ่ได้วะมีรถบรรทุกคันหนึ่งในพี่น้องอย่างหน้าเฮาเว้นระยะไว้เว้นระยะไว้ เว้นระยะ ขึ้นเกียร์หนึ่งพี่น้องตอนนี้ รถหน่อยมีแต่สิแซงอย่างเดียวเพิ่นน่ะไม่ได้สิแซงอย่างเดียว คือบ่ย่านรถก็ลงเขามาผมนี่บ่กล้าแซงดอกผมขับรถหน่อยผมก็บ่กล้าแซงเลยผมย่านรถสวนลงมา เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอีกจังหวะหนึ่งพี่น้องนะสำหรับรถกระบะเนี่ยถ้าสิไปแซงแบบจังหวะขึ้นเนินจังซี่เพิ่นออกไปเนาะเพิ่นสิฟ้าวเหยียบเหยียบปึ๊ดรถหมุนรถเข้าป่าลงคลองพี่น้องตกเหว จังหวะทางเปียกๆแบบนี้นะอย่าไปหาแซงเลยพี่น้อง เพราะว่าแซงเพิ่นสิเร่งเครื่องกดแซงเขาได้บัดเนี่ยกาว่าโยกหัวออกไหลกดปื๊ดด้วยพอดีล้อหลังปัดพุ่นลงเหวพุ่น เห็นหลายเลยพี่น้อง เอาเอาเอา ไปจะได้รถกระบะ อย่ามายกล้ออะไร <laughs> เหวนี่พี่น้องเลยทั้งข้างนี่ไม่ได้เหวเลยเนี่ย เฮาที่สิถอนต่อเนี่ย กล้องดับครับพี่น้องเลยครับกล้องห่อนแห้งบ้าวอีตั้งค่าจังไรหมดเลยตั้งค่ากล้องผิดมาจาก ถ่ายบ่กี่นาทีเองเนาะขึ้นมาหนึ่งหันถึงสิบนาทีแล้วว่ากล้องห่อนกล้องดับเสย เดี๋ยวสิได้ตั้งค่ากล้องใหม่ดอกพี่น้อง อาจจะตั้งค่าผิด โอเคครับพี่น้องตอนนี้บ่าวอีทขึ้นเขาสุดเลยเนี่ยข้ามสะพานเนี่ยก็ทางเรียบแล้วพี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์จะได้เป็นประโยชน์โอ้จะให้กดแชร์ว่าขอว่ากล้าแซงหรอกกดเทือรถสวนลงมา <laughs> ขอกระยานด้วยกันเว้ยเอาจ้ะถ้าจะให้คอยแซงนะ